ลองจินตนาการว่าความหรูหราของรถยนต์ BMW ที่ทุกคนรู้จักกันดีถูกยกระดับขึ้นไปสู่ท้องฟ้า กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์สุดล้ำแห่งอนาคต ภาพลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างความสง่างามและพลังแห่งเทคโนโลยีการบินสมัยใหม่ เฮลิคอปเตอร์ BMW รุ่นนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอนาคตของการเดินทาง ความหรูหราที่เหนือระดับและความฝันที่กำลังใกล้กลายเป็นจริง รูปลักษณ์ภายนอกถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันตามสไตล์ BMW ตัวถังสีเมทัลลิกบลูหรือสีซิลเวอร์สะท้อนแสงอาทิตย์บนรันเวย์อย่างงดงาม เส้นสายโค้งมนลู่ลมเพื่อประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์ โลโก้ BMW ประดับอยู่ด้านหน้าและส่วนหางอย่างเด่นชัด ใบพัดหลักถูกออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและลดเสียงรบกวน ส่วนหางเสริมความมั่นคงและช่วยเพิ่มสมดุลระหว่างการบิน ตัวเครื่องทั้งหมดดูราวกับรถสปอร์ตสุดหรูที่ถูกยกขึ้นไปลอยเหนือท้องฟ้า เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่ผู้โดยสารจะสัมผัสได้คือความหรูหราและบรรยากาศระดับ First Class เบาะนั่งผลิตจากหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมปักโลโก้ BMW อย่างประณีตระบบไฟ Ambient Lighting แบบ LED เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นโทนฟ้าสบายตาขาวบริสุทธิ์หรือทองอุ่นหรูหราพื้นที่โดยสารถูกออกแบบให้โปร่งโล่งด้วยหลังคากระจกพาโนรามาที่สามารถมองเห็นท้องฟ้าและทิวทัศน์รอบด้านได้อย่างเต็มที่ ทุกการเดินทางจึงกลายเป็นประสบการณ์เหนือระดับ คอนโซลด้านหน้าของนักบินเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ทั้งหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่แบบทัชสกรีนระบบ holographic display ที่สามารถฉายข้อมูลการบินแบบเรียลไทม์ตรงกระจก HUD ทำให้การควบคุมง่ายดายและปลอดภัยยิ่งขึ้น ระบบนำทางดาวเทียมและเซ็นเซอร์อัจฉริยะเชื่อมต่อกับ AI ช่วยคำนวณเส้นทางที่มีประสิทธิภาพที่สุด พร้อมระบบขับเคลื่อนกึ่งอัตโนมัติที่สามารถช่วยนักบินในสถานการณ์คับขัน ภายในห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสาร BMW ไม่เพียงแต่มอบความสะดวกสบายแต่ยังผสานความบันเทิงขั้นสูงหน้าจอส่วนตัวที่เบาะหลังพร้อมระบบสตรีมมิ่งไร้สาย อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงระบบเสียงรอบทิศทาง High-End ช่วยให้ผู้โดยสารสามารถดูหนังฟังเพลง หรือทำงานออนไลน์ได้อย่างราบรื่น พื้นที่เก็บสัมภาระถูกจัดไว้อย่างลงตัว มีตู้เย็นมินิบาร์และอุปกรณ์เสริมสำหรับการเดินทางไกล ในแง่สมรรถนะเฮลิคอปเตอร์หรูคันนี้อาจขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดทูบีนหรือแม้แต่พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอน เสียงเครื่องยนต์เงียบกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป ทำให้สามารถใช้งานได้แม้ในเขตเมืองโดยไม่รบกวนชุมชน ความเร็วสูงสุดอาจแตะระดับ 350-400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระยะการบินที่ยาวไกลกว่า 800 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง เทคโนโลยี Aerodynamic Design ช่วยให้การบินราบรื่นและประหยัดพลังงาน ด้านความปลอดภัย BMW ยังคงยึดมั่นมาตรฐานสูงสุดระบบควบคุมการบินมีการสำรองหลายชุด หากระบบหนึ่งขัดข้องอีกระบบจะทำงานทันทีอุปกรณ์ตรวจจับสภาพอากาศแบบเรียลไทม์ ระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติและระบบลงจอดฉุกเฉินช่วยเพิ่มความมั่นใจ ทุกการเดินทางจึงไม่ใช่แค่หรูหรา แต่ยังเต็มไปด้วยความปลอดภัยสูงสุด เฮลิคอปเตอร์ BMW ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพียงยานพาหนะ แต่เพื่อเป็นประสบการณ์ชีวิตสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานระดับบนไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเจ้าของกิจการดารานักกีฬาหรือนักเดินทางผู้ชื่นชอบความเป็นส่วนตัวและรวดเร็ว การเดินทางจากใจกลางเมืองไปยังสนามบินอาจใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที การข้ามเกาะหรือไปพักผ่อนต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องง่าย ราวกับการนั่งรถหรูบนท้องถนนแต่ครั้งนี้คุณได้บินเหนือฟ้า ในโลกอนาคตที่เมืองใหญ่กำลังเผชิญปัญหาการจราจรหนาแน่น เฮลิคอปเตอร์ลักษณะนี้อาจกลายเป็นคำตอบใหม่ของการเดินทาง Urban Air Mobility ผู้คนจะสามารถขึ้นเฮลิคอปเตอร์จากดาดฟ้าตึกระฟ้า ไปลงที่จุดหมายโดยตรงไม่ต้องเสียเวลาบนถนนอีกต่อไป BMW Helicopter จึงไม่ใช่เพียงแค่ของเล่นของคนรวย แต่ยังเป็นวิสัยทัศน์ของการเดินทางในอนาคต เมื่อมองภาพรวมเฮลิคอปเตอร์ BMW คันนี้คือการรวมกันของศิลปะดีไซน์เทคโนโลยีและความหรูหราที่หาตัวจับยากมันคือรถสปอร์ตบนท้องฟ้าห้องโดยสาร First Class ในอากาศและเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะที่เหนือกว่า หากถามว่าอนาคตของการบินกำลังจะเป็นเช่นไร คำตอบก็คือ นี่แหละคือภาพแรกของมันเฮลิคอปเตอร์ที่ผสมผสานความฝันและความจริงเข้าด้วยกัน และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกต่างจับตามอง การได้เห็น BMW ก้าวเข้าสู่โลกของการบินไม่ใช่แค่เรื่องน่าตื่นเต้น แต่มันคือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทุกครั้งที่เรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในอนาคต เราอาจไม่ได้เห็นเพียงเครื่องบินโดยสารธรรมดา แต่เราอาจเห็นเฮลิคอปเตอร์หรูหราของ BMW บินผ่านไปอย่างสง่างามพร้อมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ว่า ความฝันนั้นสามารถทะยานสู่ท้องฟ้าได้เสมอ